นี่แม่หนูเองค่ะ แม่เป็นเชฟประจำบ้านของเรา กับข้าวที่แม่ทำอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ผักที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาจัดเรียงให้สวยงามนะคะ แล้วก็ยังไม่ต้องคนนะคะ จัดเสิร์ฟแบบนี้จะทำให้ดูน่าทานมากกว่าค่ะพ่อคะ เมนูสลัดปูอัดผักรวมเสร็จแล้ว
โอ้โห วางตรงนี้เลยจ้ะแม่ เดี๋ยวพ่อจัดการต่อให้เอง
ส่วนนี่คือพ่อของมาตาเองค่ะ พ่อเป็นช่างภาพประจำตัวของคุณแม่ ถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ
ผมจะใช้ Handle Fox อุปกรณ์ตัวนี้นะครับพ่นไอเย็นไปที่ด้านข้างของจานแบบนี้ครับ เห็นไหมครับทุกท่าน สลัดของผมเนี่ยมันดูสดชื่น แล้วก็ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ
พ่อครับ ผมขอยืมกล้องตัวหนึ่งสิ
ไปหยิบเอาในตู้กันชื้นได้เลยลูก
ส่วนนี่คือพี่สกาย พี่ชอบท่องเที่ยว ถ่ายรูป พอกลับมาบ้านก็จะมาทำคลิปลงช่องตัวเอง
Drone shot นี้ผมไปถ่ายที่พังงามา ช่วงเวลาประมาณ6โมงเย็นท้องฟ้าเป็นสีส้ม สวยมากๆ ผมแนะนำครับ ใครที่อยากไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวที่นี่ครับ
พี่สกาย มาดูมุมกล้องให้หน่อยแสงได้ยังเนี่ย
พี่สาวมาตาเองค่ะ ชื่อพี่อลิส พี่มีฝันว่าอยากเป็นศิลปิน พี่เขาซ้อมเต้นทุกวันเลยค่ะ
อ้าวโฟโต้มาพอดีเลยมาถ่ายรูปกัน
นี่คือน้องโฟโต้ เป็นน้องหมาของพวกเราเองค่ะ เป็นดาว TikTok ด้วยนะ น่ารักไหมคะ โฟโต้ขอมือหน่อย ส่วนนี่มาตาเองค่ะ มาตาชอบถ่ายวิดีโอมากๆเลยค่ะ โตขึ้นมา มาตาฝันว่าอยากเป็นผู้กำกับค่ะ และนี่คือครอบครัวของเราที่ชอบถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอกันมากๆ หนูตั้งชื่อว่า Real Life Family และปีนี้พ่อจะพาพวกเราไปเดินงาน Photo Fair 2023 ด้วย เราจะไปดูกล้อง เลนส์และอุปกรณ์อื่นๆสำหรับการทำคอนเทนต์ของพวกเรากัน งานจัดวันที่ 9-12 พฤศจิกายนนี้ ที่ Royal Paragon Hall ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ไปเจอกันที่งานนะคะ